โบทักทายคนดูให้แม่ก่อนฮะ ยืดคนเดียวเลยโบขึ้นไปทำไมคะฮะ เอออยากเปลี่ยน feel ฮะ โบสบายไหม นวด คลายกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อเราตึงมาทั้งวันละดูดูดูคลายกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อดูดูดูคลายกล้ามเนื้อช่ำสบายไหมคะ สบายไหมคะอุ้ยอันนี้อะไรคะเนี่ยนี่ถ้าพี่โบเป็นคนเนี่ยน่าจะสูงประมาณ170-80ได้นะลูก เนาะโบเนาะ เออแต่จะมีความกลมนิดนึงอ๋อโอเคโอเคสูงได้อีก <laughs> โอเคโอ้มีการยืดขาเพิ่ม ชอบให้แม่นวดให้ไหม อย่าเพิ่งกวนโอ้โอเคโอเค โอ้ยฟินเวอร์อันนี้อะไรคะกระบองปะลูก <laughs> ถ้าเกางี้พี่โบหายใจออกไหมคะ